ก็สวัสดีครับผม
ถามคนแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ช่องสายชาวนาครับ วันนี้ก็
อ้อย
<laughs> ยังอยู่กับเจ้าจิ๋วเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนสายพานครับมื้อนี้ อันนี้ เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่
ล้างอีกวะ
สายพานตู้
แล้วมันลอยมันลอยของห้อยเองเหรอเนี่ย
ได้แล้วไหมไฟไหนพ่อแค่ไหนวะ แค่ไหนเอาเอาลองไงวะ
ใช่เลย
อ่า
แค่ไหนนะคุณไฟ
สร้างนี่เปลี่ยนหมดเดี๋ยวนี้
เอาเปิดดูไฟ ต้องเปิดในกันมาเขาจังว่าสร้าง
หมดมือครับวันนี้เปลี่ยนสายพาน
แค่นั้นใช้ได้ทั้งหนอพอ
เที่ยวเปลี่ยนหกเทียเหรอ <laughs> ค่ายเลยต่อตัวอยู่ตัว ถอดเล่นเนาะ
ถอนได้
เออ เปลี่ยนสายพานตู้ครับ
เอาไม่ได้เอาเอาแหวนออก
สายพานเพลาลอย แล้วก็สายพานตัวเดิน
เดี๋ยวทีนี้
สามตัวครับ
อืม
จะของมันลอย มันลอยท่านนางเข้า
อันนี้มันกดลง
วันนี้วิ่งเปลี่ยนตัวนี้รอบหนึ่งครับ เพราะว่ามากับรถยังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ ผมไปดู mark ที่บันทึกไว้ของอีกคันหนึ่ง มันเบอร์หกสิบแปด ประมาณไม่ได้ครับ อันนี้เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดครับ คนละเรื่องเลย ทีนี้ก็ mark ไว้หมดแล้วครับ ทั้งคันงงอยู่ชุดนี้ครับ เพราะไม่เคยเปลี่ยน มันต้อง balance กันนะสองเส้นนี้ เพราะว่า มันต้องให้ตึงเกือบเกือบเท่ากัน เพราะว่าเราต้องถอยแท่นเครื่อง มันจะ มันถึงจะตึงเท่ากันครับ แต่ว่ามันก็มีลูกลูกรอกกดช่วยหรอก แต่ถ้าเราตัวนี้ตึงเกินตัวนั้นหย่อน มันก็ มันก็ได้กดลูกรอกเยอะ มันก็ทำให้ตึงสายพานได้น้อยครับ อันนี้ก็ให้มันเกือบตึงครับ อันนี้ยังไม่เอานะนี่ อันนี้ก็ให้มันใกล้เคียงประมาณกัน ถ้าตัวนี้ตึงแล้วตัวนี้หย่อนหย่อนเยอะ
ปกตินะพี่เล็ก
จ้างวะนี่ดิ
เราก็จะดึงท้ายเครื่องได้น้อยครับ
เจ๊ต้องห้อยนะ
เพราะว่าตัวนี้มันตึงก่อน เราก็ต้องเอาลูกรอกมากดตัวนี้เองครับ
เอามาห้อยมา แล้วค่อยบีบ
เอาหอยบ่
มันก็จะทำให้ท้องสายพานติดกัน
เนี่ย น็อต
อ่าตาเขาพี่เอา
แต่ว่าเคียงเมื่อสิได้ห้อยข้อไว้แล้วครับตัวนี้
เดี๋ยวไอ้ตัวกลางมัน
เสียเรื่อย แล้วก็จะเปลี่ยน ลูกรอกกดสายพานครับ
เสียบ่
นี่ลูกรอก ตัวนี้สวยอยู่ ไม่สวย นี่ครับ เปลี่ยนสามตัว ซื้อมาแล้ว ตัวละสองร้อยกว่าบาท แล้วก็มีโซ่คอครับ
เกี่ยวอะไร
เจีย ครึ่งวันครับ
กดลงนะนี่
เจียออก โซ่ใหม่ซื้อมาแล้วครับ แปดสิบเอ็ดข้อ ไม่รวมข้อต่อ แล้วก็
จับอยู่
บันไดซุปเปอร์เจียวกว้าง หกสิบห้า เซนครับ อยู่ศูนย์หมื่นสองพันบาท เป็นบันไดเรียบ ฉากเรียบ สองนิ้วเหมือนเดิมนะ หมื่นสอง ถ้าเป็นฉากฟันปลาที่เขาตัดมาเหมือนฟันปลาเนี่ย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่อยู่ร้านข้างนอก เก้าพัน ครับ แต่ต้อง ตัดตัวอย่างไปครับ ประมาณข้อหนึ่ง ที่ยังที่นี่ตัดโซ่กับติดบันไดไปให้เขา เขาจะขึ้นให้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณ เก้าพัน กว่าบวกลบ เก้าพัน กว่านิดหน่อยนี่แหละ ไม่เกิน ไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเราก็เลยซื้อ ซื้อโซ่มาครับ โซ่ก็ สี่พันห้าร้อย ครับ ลองเบิ้ง อันนี้ก็จะให้มันได้ขนาดข้อแล้วผมก็จะ ก็จะไปใส่บนรถแล้วก็จะติ๊กบนรถค่อยลงมาเก็บแข็งข้างล่างครับ
ไปไหนไปไหน
นี่ครับ นี่มันจะพอดีครับ อันนี้ให้มันเด้ง ตึงแค่นี้ อันนี้ก็ต้องให้มันได้แค่นี้ เพื่อถอยแท่นเครื่องครับ ถอยแท่นเครื่องมันก็จะได้ ตึงเท่ากัน ถ้าตัวนี้ตึงตัวนี้หย่อน เราถอยแท่นเครื่องปุ๊บ ตัวนี้ตึงสุดแล้ว ตัวนี้ยังตึงไม่ได้ ก็ต้องใช้ลูกรอกกด กดบนกดล่างครับ ท้องสายพานก็จะติดกัน ทำให้ตึงสายพานได้น้อยครับ ตัวนี้มันไม่หลงเบอร์หรอกนี่ ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ เปลี่ยนสองครั้งสามครั้งแล้วนี่ครั้งที่สามนี่ แต่ตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยนไง
ผมบีบมันอันนั้นลง
พอไม่เคยเปลี่ยนก็ดู ไอ้บันทึกเก่ามัน
เป็นไง
มันก็เลยหลง ก็ไปเปลี่ยนมาเบอร์เจ็ดสิบเอ็ดครับ พอดี หมดไปแล้ว ไม่มีพลาด เรียบร้อยแล้วครับคันนี้ พวกนี้ก็สวยๆอยู่ครับ ห่วย ตอนสายพานยังห้อยอยู่ทางนี่เส้นหนึ่ง
ไปเอาไปดึงอันนั้นเลย
โอ้
เอาด้านเปล่า
ตก ตกเก่งหมดเราเป็นเรื่องอยู่ใส่อีกเนาะ อันนี้ก็
มันต้อง
สวยงามครับ
เดี๋ยวเขาต้องตีให้มันตรงกันอยู่เลย
ถึงพอดีเลยนี่
ไม่ไปไหน
มันเอียงใส่
เราก็จะดึงแท่นเครื่องมานิดนึง อันนี้ก็จะดันแท่นไฮดรอลิกเข้าไป
เราไม่จำ
เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งให้มันขนานครับ
เขาห่อยตอนนี้วะ
เราต้องไปที่ทำเขา
ช่วงล่างเรียบร้อย
ตัวนั้น
น้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเรียบร้อยครับ เหลือโซ่คอกับสายพาน วันนี้สายพานน่าจะจบแล้วครับ โซ่คอก็อาจจะได้ขึ้นนิดหน่อย ต้องหันทั้งหมดทั้งอยู่ใต้ล่างครับ
ตัวตัวบนนั่ง
ตอน ปลายเผาอั่นบ่ส้นอั่นบ่ส้นสแตนเลสเนาะ
บัว เนาะผลิตตีตุ๊กตาให้มันตรง
เออห้อยก็ไงเดี๋ยวจะเอาแนวเช็คเอา อันนี้ตุ๊กตาสามตัวนะครับมันเลยเปลี่ยนยากครับ หนึ่งสอง สามครับตามจริงตัวนี้มันเป็นปลายเพลาลอยแล้วนะ มันจะมีหนึ่งสองแล้วก็ปลายเพลาลอย หลักตู้ตัวนั้นก็มีครับแต่ว่าไม่มีตุ๊กตามา มันขาดครับปีแรกเลย ผมก็เลยไปกลึงเพลาใหม่ครับใส่ตุ๊กตาสามตัว ยูอิงติ่งมาที่หนึ่ง แต่ว่าเวลาเปลี่ยนก็ เอาการ
นิดเดียว
ข้างล่าง
ขาคนมันมีมาเป็นขาเลย
โอ้มันเอียง
นิดเดียวเลย
เอาอัน
ตอกตอกตีนอยู่
เอาด้ามมันคอไปเลยจานต่อ
ส่งเข้าไป
หาแนวส่ง
โอ้ เอามันเข้าไป ตักตักก็ได้แล้ว
หาขาเดี๋ยว ว่ามีช่องเขาครับ
สิตีอันไหนไปทางไหน
หมุนมาเลย ตีตีนตัวนี้ไปทางคุณ
นิดเดียวเลยนี่ตีน
นิดหนึ่ง ตีจักสองมิลเดี๋ยวว่า
นี่อาจารย์เห็นอยู่นี่ไงเขาเลยวะในทางนี้
เอาลองมั้ง
โอ้มันไงปวดเป็นแท่งวะเขา ไงปวด
เอาได้ โอ้ย
นี่เดี๋ยววะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยววะเนี่ย
ได้ตอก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 เลยเดี๋ยวจะเบิ่งให้
อ้าวนี่ ตอกนี่ เดี๋ยวนะ นี่ไหนปวดวะเอ้า
อยาก
มันบ่ไปเหรอมันเด้ง
เล็กมาก
ขายกันมาเจ้าเนี่ยคนได้ยินหัว
โอ้ยเพื่อนเลยยิ่งอยู่
มันเด้งเพี้ยนไปมันเด้งขึ้น ยิ่งจักหน่อย โอ้ นิดเดียว เป๊ะครับเป๊ะ จระบีอัดหลายๆก็มันจะเสียผ้าหมดเนาะโอ้
เปลี่ยนหัวหัวเลย
บล็อกเหลืองครับโซตาย
เดี๋ยว
นิดเดียวนี่
มันหมุนนำอ้าว
เขาไม่ได้เอาจังไหมมั้ง
นิดเดียวก็ตั้งครับ
ก็นิดเดียว
อันนี้แน่นหมดแล้ว
เอานิดเดียวไม่
เหลือตัวนี้
ตั้ง
ของผมเปลี่ยนสายพานผมจะคลายตัวนี้ด้วยนะ มันจะได้ไม่ยันหรือว่าดึง
มันเดี๋ยวเตรียม
ดึงเครื่องครับ บางทีเรากดลงมัน
มันอยู่
แน่นครับ
ต้องมายังไง
เอียงขันบอก
บัว
เพราะว่าตรงนู้นหาแล้วมันอะไร
นี่หาช่อง
ช่องยังไหนวะ
เดี๋ยวหาช่องตีตัวเนาะ
ว่าเขาทำไหนว่าทำบ่เอาบ่ พอ
ตี
พอ
มันจะมีอยู่บ่
เก็บมา
รอบหนึ่งแล้ว
ผมอยู่ตรงแบบนี้เลยนะ
นี่อันนี้ต่อนะครับ คือถ้าเราคล้องสายพานปุ๊บปุ๊บ
เด็กของแท้
ตีน
ว่าสองมิล
ตีนตุ๊กตามันลอยครับ
เอ้ยเฮ็ดดีจังพอ พอ
เพราะอะไรเตะ
พอเลยดอกเดียว โอ้ยมาเล่นพี่มึงจับว่ารู้เรื่อง
ผู้หนึ่งตาผู้หนึ่งประสาทสัมผัส
โอ้ยเล่นเล่นเล่น
พ่อละได้แล้ว
จัด ล็อกไปเลย
อันนี้ ถ้าสมมติเราใส่สายพานมันตึงเนาะ ตีนตุ๊กตามันลอยขึ้นปุ๊บเราก็น็อตร้อยเราก็กด ฝั่งนู้นเราล็อกแล้วใช่ไหมล่ะฝั่งนี้ลอยเราก็ใช้แรงน็อตกด กดตัวนี้กดตัวนี้เราไม่รู้ว่ามันจะยันไปในหรือมันจะดึง ผมก็เลยถอดให้มันเป็นอิสระครับ พอขันตึงๆเราค่อยขยับให้มัน ได้จังหวะ เราค่อยตีตุ๊กตาหรือตีออกนี้ครับให้มันเกือบ ได้แล้วก็มาล็อกเพื่อไม่ให้มันดึงหรือมันดันเครื่อง ก็ วันนี้ก็น่าจบแล้วครับ ขันพอลอยแล้วก็ ปั๊มปั่นปากปั๊มยกคอเสร็จครับ ก็ ก็จะขึ้นโซ่ฟอโอเคครับผม ฝากติดตามด้วยครับซุปเปอร์จิ๋ว ไทยเสียงยนต์เดียว สี่จุดศูนย์ ช่องสหายชาวนาครับผม คิวต่อไปก็น่าเช็คขนุนครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ